เดี๋ยวจะพานะคะทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วอยากจะให้ลิงก์เซลเพจต่างๆที่เราชอบเนี่ยไปไว้นะคะที่หน้าจอโฮมของโทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone นะคะ ใครที่ใช้ iPhone ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ เราเข้ามาที่ลิงก์เซลเพจนั้นๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นลูกศรแบบนี้นะคะ ตรงกลางด้านล่างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แตะปึ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนหน้าจอนี้ขึ้นมา มองหาคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้บวกบวกแบบนี้นะคะ เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมค่ะ กดเลยนะคะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ มันชื่ออันนี้มันอาจจะยาวนิดนึงเนาะ ทุกคนสามารถตั้งชื่อตามใจได้นะคะ ไม่ต้องเอายาวขนาดนี้ก็ได้ต้าใช้แค่คำว่าไฉไลนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็กดเพิ่มไปเลยนะ กดเพิ่มไปเลย ตั้งชื่อนะคะ ตามที่เราพอใจแล้วก็กดเพิ่มไปเลย กดเพิ่มไปปุ๊บนะคะ แค่นี้นะคะ หน้าจอนะคะของเราก็จะมีเว็บเซลเพจนะคะ แบบนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ